สวัสดีค่ะครูใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูหม่อมค่ะ อย่างที่เรานะคะใกล้ ถึงมากแล้วนะคะ ที่จะให้ลูกเราเนี่ยเข้าโรงเรียนอนุบาลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ลูกของเราจะเข้าโรงเรียนอนุบาลเนี่ยคุณพ่อคุณแม่จะมีความกังวลและก็ตื่นเต้นนะคะ
อืม
ว่าแบบอุ๊ยเร็วจังเลยเพิ่งคลอดออกมาถึงวันนี้เข้าโรงเรียนอนุบาลแล้วนะคะ ส่วนใหญ่แล้วค่ะ เวลาที่คุณพ่อคุณแม่นะคะ เตรียมลูกเข้าโรงเรียนอนุบาลนะคะ
อืม
ก็จะนึกถึงเรื่องของชุดเสื้อผ้าอุปกรณ์นะคะ กระเป๋ารองเท้ากระติกน้ำ
หรือว่าของที่ทางโรงเรียนอาจจะให้ list มา
ใช่
อา
เพื่อที่จะเหมือนจัดอุปกรณ์ข้าวของเพื่อให้ลูกเนี่ยพร้อมไปที่โรงเรียนนะคะแต่วันนี้ค่ะ
อืม
ครูหม่อมและครูใหม่ค่ะอยากให้คุณพ่อคุณแม่เป็นคุณพ่อคุณแม่ที่พิเศษกว่านั้น
อืม
นอกจากอุปกรณ์ของใช้ค่ะ เรามาเตรียมใจลูกกันค่ะว่าเอ๊ะเราจะเตรียมความพร้อมใจลูกเรายังไงนะคะ ให้ลูกเราเนี่ยพร้อมที่จะเข้าโรงเรียนอนุบาลในวันพรุ่งนี้ค่ะ ครูใหม่คะทำยังไงดีคะ
โอ้โฮอย่างแรกเลยเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่จะต้องเหมือนตระหนักด้วยว่าลูกๆเนี่ยจะไปโรงเรียนเนี่ยการปรับตัวของลูกๆนะคะ
อือฮึ ค่ะ
ไม่ใช่แค่ลูก
อืม
คุณพ่อคุณแม่เองก็ต้องปรับ
อาคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องปรับค่ะ
นะคะ ใช่อย่างที่เราบอกไปช่วงของการคัดหาโรงเรียนว่าจะเลือกที่ไหนเนี่ยก็มีการดูช่วงเวลาจะเห็นไหมคะว่ากิจกรรมของลูกเนี่ยจะมีผลกระทบกับชีวิตประจำวันของเรา
อือฮึ
ทุกๆวัน
อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยการปรับตัวปรับใจความคิดคุณพ่อคุณแม่ต้องเตรียมตัวเตรียมใจไว้ด้วย
อือฮึ
อย่างแรกนะคะก่อนที่โรงเรียนเนี่ยเปิดเป็นไปได้พาลูกๆนะคะไปโรงเรียน ไปเดินเล่นไปชี้ชวน
เพื่ออะไรคะเพื่อ
ก็ลองนึ
เดี๋ยวเขาก็ต้องไปอยู่แล้วอา
กถึงนะคะเวลาเรามีลูกหมาลูกแมวมาปั๊บเขาต้องสำรวจ
อืม อ๋อ
สถานที่
อ
ทันทีมนุษย์เหมือนืกันลูกๆเราเหมือนกัน
ม ค่ะ
ถ้าไปก่อนเนี่ยเรียกได้ว่าวันแรกที่จะไป
ค่ะ
เมื่อโรงเรียนเปิดความคุ้นเคยมีมาบ้างแล้ว
โอ้มีเหตุผล
นะคะ
มีเหตุผลค่ะ
หากเป็นเดี๋ยวนี้โรงเรียนอนุบาลหลายๆที่เนี่ยเขาก็จะมีช่วงการเปิดเพื่อให้เด็กๆลูกศิษย์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ได้ไปพูดคุยพบคุณครูห้องนี้นะคะหนูชื่ออะไรก็นั่นแหละไม่มีอะไรสร้างความคุ้นเคย
อา ค่ะ ในสถานที่ที่เราคุ้นเคยคุ้นชินอย่างน้อยก็ทำให้ลูกของเราเนี่ยรู้สึกเขาเรียกว่าอะไรผ่อนคลายจิตใจไปได้
อืม ค่ะที่สำคัญก็คือว่าตัวคุณพ่อคุณแม่เองด้วยเนี่ยนะคะ
อา ค่ะ
ช่วงเวลาก่อนโรงเรียนเปิดเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่คุณครู
อือฮึ
จะยังพอมีเวลาพูดคุย
ค่ะ
เราแบบทำความรู้จักเช่นแบบ
อืม
ถ้าบางท่านผู้ปกครองบางท่านเนี่ยบอกว่าถ้าเรื่องด่วนนะครับช่วงเวลานี้ช่วงนี้โทรหาเบอร์นี้ได้นะ
ค่ะ
LINE มาผมไม่มีโอกาสอ่านเพราะว่า
ค่ะ
หน้าที่การงานเนี่ยไม่เอื้ออำนวยเป็นต้น
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้นะคะมันจะช่วยเราเมื่อถึงเวลาหน้างานจริงๆเนี่ย
อืม
ได้มากๆเลยเพราะว่าเวลาเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเด็กอะค่ะ
อืม ค่ะ
เขาหากไม่ได้รับการช่วยเหลือตอบสนองที่ทันท่วงทีเนี่ยจะเกิดเป็นความกังวลความเครียดระยะยาว
อืมใช่
กลายเป็นการเกลียดโรงเรียนไม่ชอบครู ยาวไปเรื่อยถึงตอนนั้นเนี่ยเราจะช่วยเหลือเขาได้ยากขึ้น
อา
หรือหาต้นเหตุสาเหตุจริงๆได้ลำบากมากขึ้นค่ะคุณหมอ
เพราะฉะนั้นค่ะวิธีแรกนะคะสำคัญมากๆเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่คุณพ่อคุณแม่จะเตรียมความพร้อมของตัวเองด้วยแล้วก็ลูกด้วยนะคะด้วยการพาไปที่โรงเรียนนะให้คุ้นเคยกับสถานที่และอย่างที่สองก็คือคุ้นเคยกับคุณครูโดยเฉพาะไม่ใช่ลูกคุ้นเคยกับคุณครูนะคะคุณพ่อคุณแม่กับครูเนี่ยได้มีโอกาสพูดคุยกันเพื่อที่จะปรับความเข้าใจกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
ทีนี้ครูหม่อมเลยนึกถึงประการที่2ข้อที่2ทำไปพร้อมๆกันเลยไหนๆเนี่ยเดี๋ยว
อืม
ช่วงเช้า ของชีวิตเราจะเปลี่ยนไปแล้วค่ะเนื่องจากว่าตอนเช้าจะไม่ใช่แค่เราและสามีหรือภรรยา
ค่ะยังไงบ้าง
ที่จะตื่นมาแล้วก็ทำกิจวัตรประจำวันนะคะแต่นับจากวันนี้ไป
อืม
ลูกจะเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันตอนเช้า ที่จะต้องอาบน้ำแต่งตัวนะคะกินข้าวแล้วก็นั่งรถไปโรงเรียนด้วยกัน
อ๋อ ตื่น อืม
นะคะก่อนจะเปิดเทอมปรับกิจวัตรประจำวันตอนเช้าเลย
ซักซ้อมว่าอย่างนี้
ซักซ้อมเลยนะคะบอกลูกเลยเนี่ยเดี๋ยวเราซักซ้อมกันนะคะเพราะช่วงเวลาที่ซักซ้อมเราจะไม่เครียดมากนะคะเราจะบอกลูกได้ว่า ถ้าเป็นแบบนี้ในวันพรุ่งนี้เราจะไปโรงเรียนไม่ทัน
เรียกได้ว่าให้ระยะเวลาในการซ้อมยิ่งหลายวันยิ่งดีล่ะ
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราลองใหม่อย่างวันนี้เราไปไม่ทันแต่ถ้าพรุ่งนี้เรา
เนาะ อืม
ลองดูซิว่าเราจะปรับอะไรตรงไหนให้ลูกช่วยคิดก็ยังได้
ใช่ค่ะ
ปรับนอนเร็วหรือว่าปรับตื่นเช้าอีกนิดเราจะปรับอะไรตรงไหนเนี่ยมีเวลาที่จะพูดคุยกับลูกนะคะและที่สำคัญก็คือหากยังอยู่ในช่วงซักซ้อมค่ะพวกเราจะไม่เครียด
ค่ะ
ค่ะและที่สำคัญก็คือเราทำให้เกิดความชินนะคะเมื่อลูกเนี่ยได้ซักซ้อมที่จะตื่นทำกิจวัตรประจำวันไปสักอาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยพอถึงวันนั้นจริงๆนะคะลูกก็จะสามารถทำได้
อืม โอ้เท่าที่คุณครูหม่อมพูดมานี่นะคะเน้นเรื่องความเครียด
ค่ะ อืม
ชัดมากซึ่งคุณพ่อคุณแม่หลายๆท่านเนี่ยมองว่าเครียดคือมันจะต้องแบบกลัดกลุ้มใจหาทางออกไม่ได้ไหมจริงๆไม่ใช่นะคะคือการที่เราหงุดหงิดอารมณ์เสียเนี่ยทุกเช้าทุกเช้าทุกเช้าและเราไม่ได้จัดการอะไรกับมันและรู้สึกโอ๊ยไม่มีทางออก
ค่ะ อืม ค่ะ
เนื่องจากเด็กๆเนี่ยยังมีการควบคุมอะไรอยู่ได้ยาก
ค่ะ ใช
ยากกว่าเราที่เป็นผู้ใหญ่
่ ใช
เพราะฉะนั้นจริงๆเขาต้องการช่วงเวลาต้องการกำลังใจ
่
ในการฝึกฝนเขา
ค่ะ ค่ะ
หากช่วงการฝึกซ้อมเนี่ยนะคะไม่ว่าจะไปโรงเรียนแล้วหรือว่าการทำกิจวัตรตอนเช้าเนี่ยมันไม่ดีพอมันส่งผลอย่างนี้นะคะครูหม่อมพอถึงเวลาวันไป
ค่ะ
ลูกเนี่ยรู้สึกการไปโรงเรียนเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำให้โดนพ่อแม่ดุ
ใช
เป็นเรื่องที่ทำให้โดนบ่นเป็นเรื่องที่ทำให้มองว่าเขาเนี่ยเป็นเด็กที่แบบไม่ดีขี้เกียจตื่นสายอะไรก็ว่าไปเด็กดื้ออย่างนี้นะคะ
่ ใช่ค่ะ อือฮึ อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่ชอบโรงเรียน
ใช
เขาจะรู้สึกไม่ชอบโรงเรียนนะคะซึ่งประการที่3เนี่ยคือการที่เรา
่
ช่วยลูกนับวัน
อา
มันจะเกี่ยวข้องกันทั้งหมด
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่สามารถสังเกตอาการได้เช่นนะคะภายในอาทิตย์หน้าโรงเรียนกำลังจะเปิด
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
เราก็ปฏิทินมาใช่ไหมคะ ชี้บอกลูกเลยนะ วันจันทร์นี้เป็นวันที่หนูจะได้ไปโรงเรียนแล้วนะ ที่พ่อพาไปเดินเล่นที่หนูไปเล่นอะไรมาไปพบคุณครูนันนีนูนใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วพอจากณวันที่พูดคุยกับเขาเนี่ยก็ใช้ ปากกาเนี้ยนะคะ ขีดค่าไป
อืม
เด็กเนี่ยจะมองเห็น เขาก็จะค่อยๆเห็นช่องว่างที่มันเหลือน้อยลง น้อยลง น้อยลงจนกระทั่งถึงก่อนวันที่โรงเรียนจะเปิดเทอม
ค่ะ
ทีนี้หากดูอาการของลูก ถ้าลูกยังโอ๊ยตื่นเต้นเนาะ รู้สึกยังอยากไป แปลว่าช่วงการเตรียมของเราเนี่ย เรายังสร้าง
ค่ะ
ความรู้สึกที่ดีเท่ากับเราช่วยในช่วงเขาเรียกว่าช่วงเปลี่ยนผ่าน
ค่ะ อือฮึ
ช่วยลูกได้ดี ถ้าลูกเริ่มแบบ งอแงหงุดหงิด เริ่มแบบโทษโรงเรียน เฮ้ยไม่เห็นจะอยากไปเลย
อืม
เป็นต้นเราอาจจะต้องเริ่มมาดูนะคะ ว่าเอ๊ะตรงส่วนไหนไปบ้างที่เราเริ่มไปเผลอ
อือฮึ
สร้างความรู้สึกที่ไม่ดีค่ะ
ค่ะต้องบอกว่าเรื่องของการเตรียมความพร้อมนะคะตามที่ครูใหม่พูดนะคะสำคัญมากๆเลยค่ะเพราะว่านอกจากจะเป็นการเตรียมความพร้อมนะคะให้ลูกของเราได้ปรับตัวปรับใจก่อนเข้าโรงเรียนแล้วยังเป็นการทำ ช่วยในเรื่องของการปรับอารมณ์นะคะ
โอ้สำคัญมาก
ซึ่งสำคัญมากๆพวกเรานะคะทั้งครูหม่อมครูใหม่เนี่ยเคยเป็นครูปฐมวัยอยากจะบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าเวลาที่ลูกของเรานะคะเครียด
อืม
หรือทะเลาะกับคุณพ่อคุณแม่ในยามเช้า
อืม
แล้วมาที่โรงเรียนเราต้องใช้เวลาถึงครึ่งวันลูกของคุณพ่อคุณแม่ถึงจะสามารถ กลับมาเรียนได้ตามปกตินั่นแปลว่าอะไรหากไม่สามารถปรับอารมณ์ปรับใจเขาได้แม้ว่าตัวมาถึงที่โรงเรียนนะคะตรงเวลารอไปอีกครึ่งวันค่ะเขาถึงจะเริ่มฟังเริ่มทำหน้าที่เริ่มที่จะแบบ ค่อยๆอารมณ์ลงค่อยๆที่จะพร้อมที่จะเรียนนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้
อืม
เตรียมไว้ก่อนเลยค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ค่ะครูใหม่นอกจากเรื่องของการเตรียมความพร้อมก่อนถึงวันเรายังมีว่าแล้วเมื่อถึงวันแล้วเมื่อถึงวัน
ถึงขึ้นมาแล้วค่ะ
เมื่อถึงวันนะคะ
เตรียมมาขนาดนี้แล้วนั้น
ค่ะคุณพ่อคุณแม่ควรจะต้อง
ค่ะ
เตรียมใจของตัวเองไว้ว่าลูกอาจจะร้องไห้ได้เตรียมใจไว้เลยค่ะ หากว่าลูกของเราร้องไห้นะคะถามว่าปกติไหมเห็นลูกร้องไห้ปุ๊บยืดอกนะคะภูมิใจในตัวเองแล้วก็บอกเลยว่าเผ่าพันธุ์ของเราดีเพราะการที่ลูกของเรากำลังจะลาจากเรานะคะแล้วเข้าไปหาคนที่แปลกหน้ายังไม่คุ้นเคยเท่ากับตัวเราและเขาร้องไห้เป็นเรื่องปกติมากดีใจด้วยที่มีลูกปกติ
อืม ใช่ค่ะการแสดงอารมณ์เหมาะสมในจังห่วะเวลาที่ใช่
นะคะ ใช ใช่ค่ะ
ปกติ
แล้วให้รู้ไว้เลยว่าแสดงว่าพวกเราอบอุ่นปลอดภัยมากเพียงพอที่ลูกเราอยากจะอยู่กับเรา
อืม ค่ะ
แล้วไม่อยากจะจากไปเพราะนี่คือเรื่องปกติของเด็กปฐมวัย
อืม ค่ะสิ่งสำคัญพอปกติแล้วเนี่ยคุณพ่อคุณแม่หลายๆคนชอบแวบ เล่นเล่นเล่นพอลูกเผลอปั๊บหาย อยากจะบอกว่าไม่ใช่ว่าเด็กๆเนี่ยพอรู้ตัวขึ้นมาหาพ่อแม่ไม่เจอเนี่ยเขาร้องนะคะหลังจากนั้น
ใช
ซึ่ง่จุดเนี้ยมันทำให้เขาแบบเฮ้ยใจหายไปว่าเขาไม่สามารถละสายตาจากเราได้
ใช่ค่ะ
คือคุณพ่อคุณแม่ส่วนใหญ่สบายใจไงคะ
ค่ะ
เพราะตอนจากไปนั้นลูกไม่ร้อง
ค่ะ
ตัวคุณพ่อคุณแม่สบายใจไปทำงาน
ใช
นะคะดังนั้นที่เห็นเขาร้องไห้ก็เป็นสิ่งที่ควรเกิดขึ้นได้ยอมรับ
่ อือฮึ ค่ะ
อย่าแวบ
อือฮึ
นะคะเพราะว่าจะไปสร้างความกังวล
ใช่
เพิ่มให้กับลูกของเรา
ต้องบอกว่า 1 อย่าแวบ
อืม
2 อย่าล่อหลอกนะคะ
อืม
ไปดูนู่นลูกไปดูนู่นนะคะ ไปเล่นตรงนู้น พอลูกเล่นไปแป๊บหนึ่ง คุณพ่อคุณแม่แวบนะอย่าหลอกล่อนะคะ
อืม
สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่สามารถทำได้ก็คือ พูดในสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่เห็น
ใช่ค่ะ
แต่เป็นเรื่องของอารมณ์ของลูกรู้เลยนะคะ
อ่า
รู้เลยลูกว่าหนู ยังไม่อยากเข้าไปที่โรงเรียน
อ่า
รู้ว่าหนูกังวล รู้ว่าไม่อยากให้พ่อกับแม่จากไป
ค่ะ
นะคะ พูดแค่นี้เลยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ส่งน้องส่งให้ถึงมือคุณครูเท่านั้น่เองไม่ต้องรีบแบบผลักไปนะคะเพราะว่าจะแบบผลักครูเอาไปที่เถอะค่ะครูไปที่เถอะค่ะ
ใช นัดแนะให้เรียบร้อย ใช่ นัดแนะให้เรียบร้อยเลยค่ะ
<chuckles>
ว่าเดี๋ยวพอหนูเข้าไปที่โรงเรียนนะคะ หนูเล่น หนูกินข้าว
อืม
หนูนอน ตื่นมาเจอกันนะคะ
ใช่ค่ะอืม
เวลาพูดกับลูกพูดถึงชื่ออารมณ์ แล้วก็ตอนเย็นที่จะมารับนัดแนะให้เรียบร้อยนะคะ
อืมอืม
แม้ว่าลูกของเราจะร้องไห้นะคะ แต่การที่เราค่อยๆปลอบเขาพูดชื่ออารมณ์เขา คุณพ่อคุณแม่กำลังทั้งปลอบโยนในเรื่องของความอบอุ่น ความมั่นคงทางจิตใจ และกำลังสอนทักษะอารมณ์โดยที่
ค่ะ
2 in 1 เลยเราแทบเราไม่รู้ตัวนะคะเพราะสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่บอกเอาไว้อะค่ะว่า
ใช่ค่ะ
เนี่ยหนูกำลังกังวล หนูกำลังไม่อยากจากนะคะ
อืม
หนูกำลังคิดถึงคุณพ่อคุณแม่ เขาจะใช้ภาษาที่คุณพ่อคุณแม่พูดเอาไว้กับเขาในการสื่อสารกับตัวเองนะคะ แต่หากคุณพ่อคุณแม่บอกว่าร้องทำไมไม่เห็นต้องร้องเลย เรานัดกันมาแล้วนี่เนี่ยอย่างเงี้ยไม่โตนะ
อืม
เขาก็จะใช้ภาษาเหล่านี้ในการโทษตัวเองเช่นเดียวกันในตอนที่คุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่ค่ะ
ใช่เขาก็จะมีดูเพื่อนสิไม่เห็นมีใครเขาร้องเลย
เอาเปรียบเทียบเข้าไปอีก
นะสองเด้งนะคะตัวเองไม่ดีแล้วก็ยังไม่ดีกว่าเพื่อนๆภายในห้อง
ใช่ค่ะ
เห็นไหมคะว่าเราไม่ได้ตั้งใจเนาะแต่จริงๆไม่เป็นไรค่ะลูกร้องปล่อยเป็นหน้าที่ของคุณครูเดี๋ยวคุณครูก็จะช่วยปลอบโยนช่วยเหลือเองนะคะแล้วเราก็สบายใจกลับไป
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เด็กบางคนวันแรกอาจจะไม่ร้องคุณพ่อคุณแม่แบบอ้าวไม่ร้องนี่คือยังไงคะลูกผิดปกติไหมก็อาจจะไม่
ก็ไม่ผิด
ก็ไม่ผิด
ตื่นเต้นอยากจะไปรู้ไปเห็นว่าข้างในเขามีอะไรกัน
อ่า ใช่ ใช่เรียกได้ว่าอารมณ์ตื่นเต้นมันมาเหนือว่ะ
ค่ะ
ความรู้สึกที่ความเป็นจริงว่ากำลังจะจากพ่อแม่ก็มีหลายครั้งผ่านไป 3-4 วันเริ่มคุ้นชินกับสิ่งแวดล้อมใหม่เพิ่งมาร้องเอาอาทิตย์ที่2ก็เป็นไปได้
ค่ะ ก็เป็นไป ได้
after shock สิ่งเหล่านี้ใช้วิธีการทำเหมือนเดิม
ค่ะ
นะคะสิ่งสำคัญคือว่าหากเราพูดคุยอยู่เรื่อยๆลูกจะกลับมาบอกมันเริ่มแบบไม่อยากไปโรงเรียนปวดหัวปวดท้องจะเริ่มมาเหตุผลเหล่านั้นนะคะ
อือหือ ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ยืนยันไปถ้าเราดูแล้วเขาไม่ได้จะป่วยจริงๆเนาะก็บอกเขาว่าไม่เป็นไรรู้เลยว่าเดี๋ยวจะต้องคิดถึงแม่เนาะเอารูปไปไหม
อืม อา
เป็นต้นหรือว่าอาจจะเป็นจะตุ๊กตาจะอะไรที่เขาเนี่ยเอาไว้แทนเป็นแบบเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเขา
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะแทนความคิดถึงอย่างนี้ก็จะถือว่าเป็นการช่วยในอีกระดับหนึ่ง
ใช
นะคะแบบแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอาจจะคุยกับคุณครูหน่อยว่าวันนี้มีรูปมานะคะ
่
มีตุ๊กตาหรือว่ามีอะไรมาเพื่อแจ้งให้คุณครูเนี่ยทราบว่าหากน้องถามหาแล้วคุณครูอนุญาตในช่วงเวลาที่เหมาะสมนะคะมันมีสิ่งนี้มาช่วยแต่ว่าต้องจำเป็นที่จะต้องแจ้งให้คุณครูทราบ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
นะคะค่ะ
ท้ายที่สุดค่ะคุยกับลูกค่ะถามลูกเลยว่าทำยังไงหนูถึงจะหายอาการเหล่านั้นนะคะเป้าหมายของเราก็คือว่ายังไงลูกก็ต้องไปโรงเรียนแม้ว่าลูกจะบอกว่าไม่อยากไปคิดถึงพ่อแม่นะคะหรือว่าหนูปวดท้องถ้าหนูปวดท้องค่ะทำยังไงหนูหายปวดท้อง นะคะเป็นการส่งสัญญาณอีกแบบหนึ่งว่า หนูปวดท้องหนูทำยังไงให้หายปวดท้องยังไงหนูก็ต้องไปที่โรงเรียนที่อนุบาลแต่เราไม่จำเป็นต้องบอกว่าอย่ามาฟอร์มยังไงหนูก็ต้องไปนะลูกนะคะ
อย่ามาป่วยการเมือง
อย่ามาป่วยการเมืองนะคะวิธีการสื่อสารแบบนี้เนี่ยจะทำให้ลูกของเรานะคะมองไปที่สาเหตุแล้วก็ดูซิว่าเขาจะทำยังไงหนูคิดถึงพ่อแม่หนูไม่อยากไปโรงเรียนโอเคลูกถ้างั้นหนูทำยังไงหนูจะไม่คิดถึงพ่อแม่แล้ววิธีการพกรูปพกตุ๊กตาเนี่ยเป็นหนึ่งใน ตัวอย่างที่ครูใหม่ยกขึ้นมาค่ะ
ใช่เด็กบางคนก็จะเป็นของเล่นส่วนใหญ่เลยแหละค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ขอถือติดกำมือไปซะหน่อย
ใช
พอก่อนลง่รถก็ไว้ในรถก็มีมาก
ใช่
ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นค่ะการเตรียมความพร้อมให้ลูกไปโรงเรียนค่ะเราสามารถทำได้ด้วยแฮชแท็กนี้ค่ะครูใหม่
ค่ะ
ถ้าเราพร้อม
ลูกก็พร้อมค่ะ